มาอ <hel> ่านมิ้หัวน้ำหน่ตักใสพันเพิ่งเล่าเนาะมักจับเพิ่งแบบนี้ามือนหปลาจับเพิ่อนทางผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะขอออกเลยแม่มันนี่เนาะหามเราเรียนแบบทางผู้ชม อันนี้บมแมนโชว์มีของไหมอย่างไรเป็นการจับที่ทว่าถึกวิธีเนาะถ้าจับบันทึกวิธีก็ทีเจ็บท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้ชมสบายดีสบายดีพานเพิ่งฟังลาวแล้วก็สบายดีพานเพิ่งฟังไทยเนาะอ่าสบายดีพานเพิ่งฟังเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย อยู่กับพันเพิ่งล้าเพื่อก้าวทำผสมเหมือนนี่อ่ากับมาพอกับพันเพิ่งมือนนี่กับสีมาขอกับลังใจจากทำผสมเพื่อก้าเนาะอ่าซึ่งมือนนี่กับพาทำผสมออกมาเอาเพิ่งบอนคอยเห็นไว้ทำผสมเห็นเพราะว่ามื่ออื่นมาเฮือนี่มันมีผลตกเนาะเ็ดเครื่องไม้ไว้เนาะไฟตัดธนาเครื่องไม้ไว้นี่แต่ว่าพระเจ้าไม่เห็นก็แสดงว่าเขาเห็นแล้วเพิ่งยืนเห็เนาะยังอ่อนอยู่ทำผสมแต่เฝ้าเอาเนาะยัน ยันมันอ่าฝนอ่ายันฝนตกนะเชิงฝุ่นยึดทังพูเนาะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อนี่แหละท่านผู้ชมเพิ่นนี่นยันองอ่อนอยู่แต่ว่าหอดย้ำเอาเลยหันมาเอาก็ะยันยันคนมาเอาก่อนนะท่านผู้ชมคอยก็เลยจำเป็นได้เอาเนาะแล้วก็ยังมีอีกห้งมีมห้งหนึ่งที่ว่า อันนะ่ายังปทะธานในอาเนาะก็เห็นไว้เมื่อน,นั้นซึ่งเอาเพลิงแล้วข้าวชิพาท่านผู้ชมไปเอามีมต่ออีกเนาะยังห้างหนึ่งนี่แหละท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็บูเกือบห้าโมงอันสี่โมงป่านเลือแล้วเนาะหาอ่อนเนี่ยนะออยันมันค่ำก่อนท่านผู้ชมเพราะว่ายัางอีกห้างมีมห้างหนึ่งเนาะกระบอกกะนสายตัดอุปกรณ์มาเร็วเรียบร้อยเนาะเอากระบอกเอาไปตองแค่นี้แหละนี่ไปตองแห้งนี่แหละเห็ดเป็น กระบองครนะจุดเป็นกระบองโอเคท่านผู้ชมิศบอกอะไรเนาะขอเฮ็ดกระบองแล้วก็ขึ้นไปเพาะกันอยู่เทิงกวกใหม้เลยไปเพาะกันอยู่เทิงคอนเพิ่อยู่พ่อไรเนะ okay, าะโอเคท่านผู้ชมิศสำหรับกระบองเนาะเฮ็ดซ้ำนี่แหละแล้วเรียบร้อยเนาะกะเอาไปตองแห้งแถวพื้นนี่แหละนี่เก็บเอาไปตองแห้งแถวพื้นนะี่เฮ็ดเนาะกะเฮ็ดใบใหญ่ปัญใดในน้อยก็ได้เนาะเพิ่งกระทังใบใหญ่เนี่ยเผาเฮ็ดเผามื่อในมันคขำนะท่านผู้ชมยังอีกมิมครังหนึ่งเนาะ กก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปหบชมคลิปเต็มกันท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็จะเริ่มกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ๊งกิ๊งเพื่อจะได้หบชมคลิปให้ม่นจากทางช่องหออพานเพิ่งเราลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ,อะขอบท่านผู้ชมขอ,อกำลังใจจาก,จากท่านผู้ชมเนาะขึ้นก็จิขึ้นบริษัททอยของท่านผู้ชมขึ้นเป็นนั้นเลยนี่เพราะว่ากกมันก็บบริษัทใหญ่เนาะปีนขนึ้นรถโอเคท่านผู้ชม คือไปอัปเดตอยู่เทิงเด้อว่าเป็นอะไรเนะาะถ้าเบิ่งหัวน้ามาสืคุ้มค่าบริบูคุ้มค่าเนาะช่วงนี้กระมันลดกระแหงแพงสิห้าสิหกพันแหละติดตนหนึ่งโอ้ตายแบบนี้โอเคทา่านผู้ชมพอหลายใหญ่ห้างเนาะคลิปมันสิย้าอืมสบายดีเทิงก๊กทา่านผู้ชมขึ้นมาเทิงเรียบร้อยเนะาะ <10. S 2> โอ้เอ้ยโอ้เพิ่ออยู่เทิงเพิ่อเนาะไหนดำๆอยู่เทิ้งเหนแหละแม่แล้ะดำๆคอยยังบริจูดกระบอกเหรอไหม Nhưng cho con ăn sám chi là nó ok thăm khi thăm xuống khuyên về phò cần dù, dù thương đơ. Này đó đi lại thăm xuống tại bạn hòa năm cả ok dù khỏi bừng tạm bừng đấy tại bạn thân pít tà được tại bạn cả ok dù thường được gì đó này thăm xuống ok có bao khoan hay là cả lưu lơ thăm xuống โอเคท่านผู้ชมก็ตั้งกล้องก็อเด้อิ่งบริแตกคั้งใช่ไหมกล้องก็ที่สั้นในเด้อขออนุญาตหลายๆระบบกันสั้นมันก็บอดีนะ หัวนตามตามกายพันเพิ่งเล่าเนาะแบบจับเพิ่งแบบนี้ประมือบอกว่าจับเพิ่งท่านผู้ชมถือว่าพฤติกรรมที่บิคกฎหมาวนหรอเห็นแบบด้วท่านผู้ชมเด้อผู้ที่เห็ุได้ผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็ะหู้จักวิธีการจับนะท่านผู้ชมน้องๆน้องๆนุ่มเห็นเอาไปเห็นแบบเด้อท่านผู้ชมเอาเป็นแบบอย่างเด้อพฤติกรรมบอกว่าสมไปไหน หัวหนุ่โอ้อหังการงัดฉางเอาทถอคขักขัดขัก,กโอ้หัวนุ่เพ็ดไม่นี่นนนน ท,ท่านผู้ชมขออนุญาตตัดค้อนก่อนเด้อบันี้เด้อโอ้ถ้าข่อยบอ่เอากับคนอื่นสิเอาท่านผู้ชมอ่อนก็ยางมันเนาะจะเป็นเลยเด้แเอาตรงยางใส่กันเด้อยาง เกษสิบริษัอธิบายอย่างไรเด้อท่านผู้ชมมันทำเนี่ยเนาะกำลังอธิบายอยู่แต่ตอนนี้ก็คังทำเนี่ยมีแต่สิบปาดนึ่เลยอดได้แบบไหนเะผื่าการปาดเอาผึ่งกับการจอนธมิดเนาะอ่าสำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมมีดเพื่อเาจะได้ปาดเนาะปาดทธมิดรเราต้องปาดเกรสรก่อนท่านผู้ชมปาดเอาเกรสรเอาก่อนเพราะถ้าว่าน้ำผึ่งมันถูกฝนกับเกรสรแล้วมันชีพหายน้ำผึ่งเขาชิน้นี้รสชาติแบบฉ่มๆนะ เนาะท่านผู้ชมมัน,นทีมนีเราชาติสมสมซึ่งมันกะเป็นให้น้ำผึ่งแหละสมไว้บูดไว้และะ้วก็บดซะเนาะนี่นีนน่เกสอนท่านผู้ชมใส่ด้วสิีได้เนาะก่อนน้ำบานตัวนี้เนาะเด้อใสหับบนพระเกสอนตัวน,นี้ป้าป้าอย่างีเอาะ ตัวปาดเอาเกสร์อนอ็อกนะไปส้มแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าปาดหัวน้ำเนาะปาตัวทั้งน้อยน้อยแต่ว่าหัวน้ำอลังการทำไปส้มเบิงอ้าวอหัวน้ำเลยเด้อขออนุญาตเด้อ thiện không thông Như cái xoàn tịt và Hòa năm Chập chầm lên Đây chỉ bà mang khuột nâng lại thằng cao Anh này khỏi chỉ bà nọ ว่าค,คือสม,มุนไพรขึ้นมาเอาดอกงเนาเพระาะว่าเขาคิดว่าเขาเอาหมดแล้วนะปวดกล่องปวดกล่องหังมันคอยสมป้าไปคือเก่าทัาสมอาจจะใส่นางน้อยเดียวเนาะอ,อยู่ได้ประมาณสามทิศนี่แหละเขาคิดว่าได้2องทิศสามทิศแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมนางมันเอยจ้องไว้คือเก่าเนาะเอยปาดนอาะแต่น้ำมันก็น้อยเดียวนี่ยจักเอาไปกักินกับขึ้ิบูอิ่มไปได้ดอกแล้วก็เขากะรู้สึกว่าอยากให้แม่มันออกแม่แพ้พันธุ์ในปีหน้าแล้วก็อยาให้มันอยู่อีกนะ่านผู้ชมกับบริเวณนี่เนาะสูงเติบท่านผู้ชมบิวเป็นพุ่มเลยนี่เป็นอุ้มเลยยังหางมิ่มบัตนี้ยไปเอาหางมิ่มต่ออีกแล้วก็ยังเมื่อเนาะตะเวนกับรู้สึกว่าสิคอยคำลงแรงล่ะเมื่อหา อนาเอาหน้า,า,นา,า,นากินข้าวกินน้ำพักผ่อนขันน้ำพึ่งส่งลูกค้ทาท่านผู้ชมท่านได้มีปัญหาใดสนใจเนาะก็คอมเมนต์กล้องวิดีโอคลิปได้เลยท่านผู้ชมและขอยสิเข้าไปตอบทุกทุกคอมเมนต์เนาะถ้าว่าใครมาคอมเมนต์นะท่านผู้ชมเขามาคอมเมนต์ก็สิเข้าไปตอบทุกทุกคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ได้ตอบบ่ได้ก็สิไม่ขอตอบนะก็สิกดหัวใจให้ยูดอกคันว่าเข้ามานะอย่าลืมท่านผู้ชมเข้าม,มาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะรับช่วงคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งจิิงๆกันแหละจากเพื่อจะได้รับช่วงคลิปใหม่ๆจากทางซองของพันผึ่งลาวลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งถามว่ามักว่าฮักในการหาผึ่งจูดผึ่งวิธีการตามหาผึ่งของช่องพันผึ่งลาวลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก็กดติดตามไว้ล้ท่านผู้ชมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบอพลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคลงเมื่อเอาห้างมิ่งบัดนี้สทำยมดีอีกเท่านึงท่านผู้ชม หลังจากค่อยเอา,อาเพิองยันแล้วเนาะกต่พาทา่านผู้ชมมาเอามิ่งต่ออีกถ้าเบิ่งว่าไม่ตียั่งอยู่บ่เนาะอันมิ่งอยู่ก่อนอออนั่นมิ่เดี๋ยวสิพาทา่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งคก็ตียั่งตีไม่เคยเอาตีเนาะเบิ่งก็เด้อว่าตีคนม,มาเอาไปก่อนเลย จะให้เบิ่งเด้ออันนี้ห้อยไข่ตัดแต่มือนั่นเนาะนี่มีนายเพิ่นมอ๋อหัวหน,น่ำฉวดครับครับเรื่องยังมือท่านปิดตาใช่ไหมแต่ยาและเอาเลยเนาะเพราะว่ามือเอินมือหื้อหนิฝนสิโตกเบิ่งพยากรณ์อากาศมันเตือนนะโอเคท่านผู้ชมขอตั้งกล้องเด้อโอเคขอตั้งกล้องก่อนท่านผู้ชม สำหรับกระบ,บอกคือจุดกิ่งง้อเนาะกิ่งง้อแห้งนี่แหละใช้ได้คือกันท่านผู้ชมก่อนที่เขาเอาเพิงเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเอาควันไฟเบิกทางก่อนถือว่าจุดแล้วก็เป่า,าใช้ไปน,นี่เนาะไปนี่หรือว่ายืนใช้ไปน,นี่ก็ได้นี่ให้ควันมันถือเนาะก่อนที่เขาไปหาเพิงนะครับ อย่าไปเฮ็ดเด้บทบทจุดไยจุดอย่างเด้มือเป็นนี่เลยเนหะ็นเนาะโดยน่ะหาเจ็บเจ็บนักโลดข่านนั้นนะ่ะเพราะว่ามิ่มเนาะมิ่ม,นะม,มเพิงมีอย่างเื่กนะันเนาะที่เป็นมิ่มเป็นเพิงก็ย่านเนาะก่อนที่เข้าไปหาเพิงหามิ่มมันต้องมีควันไฟเข้าไปก่อนอย่าืริ่มทผู้ชมก่อนที่เข้าไปหาเพิงหามิ่มแต่ละเทืนะ่เนาะทุกครัง้งต้องมีควันไฟเนาะเอาควันไฟเป็นผู้เบิกทางก่อนถึงสามารถโจมตีได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเฮ็ด giai đoạn mang chết hao phืน là thứ là kiếp nát nào mà không? bó to ngoài năm thằng mà không? cửa bên ắt khác con nháng bó xe đài chung với xong sấm mưa này bó ắt ta khác con nháng. ô thôi. mà ở đấy mình Cắt, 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 น้ำหัวน้าท่านผู้ชมคลิปคลิปโอ้ท่านผมปักง่ายเลยมันนี่โอเคเกับปิดตาเลยอ๋อขออนุญาตเกี่ยแม่มันออกกันด้วหางมันสิขอเลยหางนี่ท่านผู้ชมเนะานนะเดี๋ยวสิขอออกเลยแม่มันนี่เนาะหามเราเรียนแบบท่านผู้ชมอันนี้ผมแย่โชว์มีของไม่อย่างไร ป็นการจับที่ว่าถูกวิธีเนาะถ้าจับบ่ถูกวิธีก็สิเจ็บาผู้ชมโอเคขอปล่อยแ่มันไว้เด้อเอ้าขออนุญาตอาหังเด้ออหัวนำท่านผู้ชมเดี๋ยวสิขออาเมื่อท่านผู้ชมเนาะอย่าว่ากันเด้อ โอเคท่านผู้ชมแล้วเนาะฝากท่านผู้ชมพามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจริงๆเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางสองของการถึงแล้วลงให้ระเบิ่งเนาะอ่ะโอเคเมื่อหามเนาะเอาไม่ขำเลยแต่เป็นตกเรียบร้อยพอกันใหม่กับพันเดอกในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พันเดอกขอกล่าวเข้ามาสบายดี